ในวันนี้จินกับพี่ชิกกี้ถูกล่ามโซ่จะอยู่ด้วยกันในโลกหนึ่งบล็อกสุดโหดที่ถ้าหากใครตายสักคนเราจะต้องตายไปด้วยกันและต้องปลดล็อกเกาะสุดโหดต่างๆ มากมาย และถ้าใครคิดว่าจินกับพี่ชิกกี้ต้องรอดจากแน่นอนเขียนหนึ่งมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับและที่สำคัญพวกคุณอย่าลืมกดไลค์กันมาคนละหนึ่งไลค์ถึงแชร์นะครับเราไปดูกันเลย oh my god และตอนนี้จินกับพี่ชิกกี้ก็ติดอยู่ด้วยกันแบบถาวรแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวนะ นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ยจิน แล้ว แล้ว แล้วโซ่ที่มันติดอยู่กับเราเนี่ยมันคืออะไรกันล่ะเนี่ย
ดูเหมือนกับว่าเราจะติดในโลกหนึ่งบล็อกและจะต้องมีโซ่ล่ามอยู่ด้วยอย่างนั้นหรอซึ่ง
โซ่ล่ามนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยจิน มัน แล้วมันทำอะไรกับเราอะ
ซึ่งนั่นหมายความว่าหากจินกระโดดแบบนี้พี่ชิกกี้ก็จะไปด้วยเหรออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อา อะไรกันล่ะเนี่ย อา
โคตรยากเลยอ่ะงั้นเราจะต้องมาเล่นเราจะต้องร่วมมือกันนะหากมีใครสักคนตายเราจะต้องตายไปด้วยกันนะ
โอ้โฮ ยากชะมัดเลย หนึ่ง คนร่วงเท่ากับอีก หนึ่ง คนตาย
จริงพี่เราดูเกาะต่างๆสิเกาะมันเยอะมากเลยอะแต่ตอนนี้เรามีแค่หนึ่งบล็อกเลยต้องฟาร์มของก่อนป้าทุบเลยดีกว่า
ลุยเลยดีกว่า ลุยเลย ขุด ๆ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  เฮ้ย ของที่ได้มาก็ไม่ใช่ของปกติแฮะ
มันคือของอะไรอะ
โอ้โฮ มีทั้งบล็อกลาวา บล็อก Magma เอ๊ย อ ดิ โอ้โฮ ไอ้หมูนี่
โอ้โห
อ เดี๋ยว ไม่มีพื้นที่เลยแฮะ
โอเคเราขยายเกาะกันเลยดีกว่าขยายขยาย
ได้เลย
โอเคโอเคตอนนี้จินได้บล็อกไม้มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวครับเป็น crafting table ให้ฮึบแล้วก็ทำอุปกรณ์เลยดีกว่า
แจ๋วเลย เอาล่ะเดี๋ยวพี่ขุดรอ ขุด ๆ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 
เอ่อจินคาพลั่วมามันไม่เห็นขุดเร็วขึ้นเลยอ่ะอุ๊ยกระต่าย
เฮ้ย กระต่ายมองหน้า หาเรื่องเหรอ ต่อยเลยสิเฮ้ย
อ่ะ
ชึบ เออ เรียบร้อย
พี่ขากระต่ายทำไมเนี่ยน้องจะน่ารัก
เฮ้ย ก็มันมองหน้าหาเรื่องอะอ๋อที่
โอ้โห
ที่ ช ใช้พลั่วขุดแล้วมันไม่เร็วน่ะพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะส
อู้อ้า
โซ่ เออ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย อา
โทษทีพี่เมื่อกี้จินลื่นไม่คิดว่าไม่มีบล็อกตรงนี้เซ็งเลย
ให้ตายเถอะ ถ้าจินร่วงพี่ก็ร่วงไปด้วยนะ ระวังหน่อยสิ
โอเคโทษทีโทษทีโอเคจินคราฟของมาแล้วเอาขวานไปพี่เดี๋ยวจินอ่าปลูกต้นไม้ให้ฮึบ
แจ๋วเลย เหมือนว่าพลั่วจะใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันมีโซ่ล้อมรอบอยู่ไงจิน มันไม่ใช่ดินธรรมดา
โอ้จริงด้วยจริงด้วยงั้นเราต้องทุบไปเรื่อยๆเลยดีกว่าทุบเร็วทุบเร็ว
ลุย ๆ ๆ ๆ เฮ้ย ชึบ ๆ ๆ โอ้ ได้ของเยอะแฮะ
และระหว่างที่จินขุดเมื่อกี้เหมือนจินจะได้มาเป็นอะไรอ่ะพี่ลองดูดูสิ
เฮ้ ของแปลก ๆ อย่างงั้นเหรอ หัวใจ หัวใจ เฮ้ย หัวใจจิน
หัว
มันคือหัวใจ
หัวใจทำอะไรได้อ่ะจินขอดูหน่อยดี
เอา เอาไปดู เอาไปดู เฮ้ย โอ้โฮ หัวใจมันยังเต้นอยู่เลยอะ
งั้นถ้าเกิดเราลองคลิกขวาดูโอ้ โอ้ my god ตอนนี้หัวใจของจินมาเพิ่มมาหนึ่งดวงของพี่เพิ่มหรือเปล่า
เอ๊ะ ไม่ ไม่เห็นเพิ่มเลยแฮะ
อ๋อหรือว่าเราจะต้องเอาพี่ลองพี่ลองใช้ดู
ไหน ๆ ๆ ลองดูหน่อยสิ คืออะไรอะ ฮึบ <gasps> อ๋อ Maximum Health เพิ่มอย่างงั้นเหรอ เลือดเพิ่ม Oh my god นี่มันจะทำให้เราถึกขึ้นมากเลยนะเนี่ย
โอ้โห งั้นถ้าเกิดเราคุยต่อไปเรื่อยๆแล้วเราได้หัวใจมาเรื่อยๆเราก็จะ <gasps> หัวใจเป็นล้านเลยเหรอพี่
โอ้โฮ เป็นอมตะเลยสิอย่างงั้นน่ะ เอารีบ ๆ ขุดเร็ว รีบขุดเร็ว
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลอดอาหารของจินเริ่มลดแล้วว่ะงั้นเราลอง อ่ะ
อืมได้เวลากินอาหาร
จินให้ คนละมื้อคนละมื้องำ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 
แจ๋วเลย
และจินก็ได้หัวใจมาอีกดวงแล้วปุ๊บ โอเค
แจ๋วเลยแฮะแบบนี้โอ้ยพวกสัตว์ก็เกิดเรื่อยๆเลยอย่างงี้ไม่มีวันหมดแน่นอนอาหารน่ะ
จริงด้วยจริงด้วยอุ้ยตอนนี้จินได้พี่ดูพี่ดู จินได้บล็อกเหล็กมา
ได้อะไรมา เฮ้ยแจ๋วเลย
แต่ว่าไม่มีหินอะพี่มีหินหรือเปล่า
โอ๊ย ไม่มีอะมีแต่หินอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
จริงด้วยหรือว่าเราจะต้อง
มันคราฟเป็นเตาเผาไม่ได้แฮะ
หรือว่าเราจะต้องขุดอันนี้ต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหาหินอย่างนั้น
โอ้โอ้บล็อกทองบล็อกทองแจ๋วเลยเฮ้ยๆ
โอ้ เอาพี่เพี่ พี่วานทำไมเนี่ยเราขุดไม่ได้
เฮ้ยรีบไปหน่อยโทษทีเฮ้ยเอาแหละรีบขุดเร็วเฮ้ยมันจะมีของอะไรที่มันใช้การได้จริงไหมเนี่ย
โอเคโอเค โอเคเรามีเตียงนอนนอนเราสามารถนอนตอนกลางคืนได้แล้ว
เฮ้ยอย่างน้อยๆก็เอ่อรอดแล้วแหละตอนกลางคืนน่ะ
ขุดต่อไปเรื่อยๆเลยและตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นแล้วอะแต่ว่านะจินได้หินมาแล้วพี่โคตรเยอะ
แจ๋วเลยเท่านี้เราก็คราฟหลายๆอย่างได้แล้วล่ะสิ
โอเคเดี๋ยวจินขุดเหล็กให้แล้วก็ทำเตาเผาให้ด้วย
เฮ้ยจะได้มีที่ขุดเหล็กใช้สักทีเร็วเข้าเร็วเข้าจิน
โอเคพี่อย่าดึงจินสิจินไปขุดไม่ได้
เฮ้ยลืมไปเราผูกกันอยู่นี่นาเออโทษทีๆ
ใช่ใช่แล้วก็คราฟเป็นเตาเผาเลยดีกว่าวางไว้ตรงนี้ฮึบโอเคเดี๋ยวเผาเหล็กให้เอ่อจินไม่มีถ่านโอเคขุดขุดถ่านก่อน
เอาเร็วเอาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพี่ขุดบล็อกไปเรื่อยๆนะ
โอเคได้เลยได้เลยได้เลยโอเคจินคิดว่าเราควรจะทำเตาเผาอาหารสัตว์ด้วยเพราะว่าสัตว์เต็มเกาะเลยอะตอนเนี้ย
โอ้จริงด้วยคราฟอีกอันหนึ่งเลยจินอาหารเป็นสิ่งจำเป็นยิ่งถ้าเราได้หัวใจมาเยอะเราต้องการอาหารเยอะๆว่าแต่ขุดมาสักพักหนึ่งแล้วยังไม่ได้หัวใจเพิ่มเลยอะอ้อพูดปุ๊บได้ปั๊บเลย
โอ้จริงด้วยจินได้หัวใจมาสี่อันแล้วเอาไปแบ่งคนละแบ่งคนละครึ่งแบ่งคนละครึ่ง
แจ๋วเลยใช้เลยแล้ว
อ่ะ แต่ว่าจินใช้แล้วหัวใจจินลดอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ของพี่เพิ่มหรือเปล่า
อะฮะเพิ่มสิตอนนี้มีมีทั้งหมดโอ้เพิ่มมาอีกสามดวงแล้ว
โอ้โอ้แย่แล้วตอนนี้หัวใจจินมันน้อยลงอะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
โอเคตอนนี้จินทำการสร้าง smoker แล้วแล้วก็ได้เหล็กมาสองก้อน พึบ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 
โอ้โฮเหล็กเยอะชะมัดเลย
ใช่โอเคจินขุดเหล็กต่อไปเรื่อยๆเลยดีกว่าพี่อย่าดึงจินอย่าดึงจิน
โอ๊ยโอ๊ยมัน สายมันตึงจินพี่จะขุดบล็อกชุบๆๆๆโอ๊ยแย่แล้วสิสัตว์มันเริ่มเยอะแล้วอะ
เออแต่ว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะพี่
เฮ้ยเอ๊ะเออมืดแล้วหมายความว่าแย่แล้วสิถ้าพวกซอมบี้เกิดบนนี้แล้วก็เราไม่มีที่ยืนเลยนะ
จริงด้วยแต่ว่าไม่เกิดหรอกเพราะว่าสิ่งมีชีวิตเต็มเกาะเลยไม่มีพื้นที่ให้เกิดแล้ว
อาก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะจิน
พี่หิวหรือเปล่า
โอ้โฮ จินดูสิว่าพี่ได้อะไรมาน่ะ
เออโอ้
นี่ๆๆๆๆ
my god เว้ยทำไมมันระเบิดอ่ะมันระเบิด
เฮ้ยเดี๋ยวนะอา เออโอ๊ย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 โดนดึงโดนดึงเดี๋ยวนะจิน
ทำไมเพชรมันถึงระเบิดนะพี่
จินทำอะไรกับเพชรอะเมื่อกี้นี่จินทำอะไรลงไป
เมื่อกี้จินลองขุดเพชรแล้วมันระเบิดอะหรือว่าเราไม่ควรขุดเพชรอย่างนั้นหรอ
เฮ้ยเพชรอยู่ตรงหน้าจะไม่ควรขุดได้ยังไงล่ะนี่เราเจอเพชรแล้วนะเราจะต้องขุดสิมันมันมันผิดธรรมชาติเกินไปจินลองอีกรอบสิ
งั้น เอ่อพี่ลองขุดเลยอาจินให้แต่ว่าเพชรต้องใช้ที่ขุดเหล็กไม่ใช่หรอ
เออเออนั่นสิไหวครับที่ขุดเหล็กก่อนเซ่
โอเคเดี๋ยว จินคราฟที่ขุดเหล็กให้อ่าพี่ชิคกี้ลองขุดเลย
ไหนไหนลองสิ
เดี๋ยวจินอยู่ห่างๆ
มันอาจจะผิดพลาดที่จินก็ได้นะเพราะว่าชินจินใช้ที่ขุดผิดอันน่ะ
อ่าพี่ลองขุดเลยพี่ลองขุดเลยจินอยู่ห่างๆแล้ว
โอเค อาจจะบอกว่าถึงจินจะอยากไปห่างๆนะนะแต่เราก็ปลูกกันอยู่นี่ไงลืมไปแล้วเหรอ
เออจริงด้วยพี่ขุดเลยขุดเลย
เออเออเออมานี่มานี่จินมานี่อึบอึบถ้าพี่โดนต้องไม่โดนคนเดียวเฮ้ยจุ๊บเฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ นี่ไงมันระเบิด มันระเบิด
ฮึบอ้าไม่รอดอยู่ดี
หรือว่าเราไม่ควรขุดเพชรอย่างนั้นหรอหรือไม่ก็มันอาจจะมีที่ขุดเฉพาะสำหรับที่ขุดเพชรก็ได้นะพี่
นั่นสินะแล้วเมื่อกี้เนี่ยพี่ขุดแตกมาหนึ่งบล็อกใช่ไหมบล็อกพี่ที่พี่ได้มันเป็นบล็อกนี้นะสิ
มันคือบล็อกอะไรอะ
มันคือบล็อก diamond เมื่อกี้นี้ที่กำลังจะระเบิดนะเซ่
อ่าจินว่าพี่ควรรีบทิ้งมันก่อนที่มันจะระเบิดนะพี่
เอ้ยเอ้ยลืมไปลืมไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแหละถ้าอย่างนั้นเราจะต้องหาที่ขุดที่เอามาขุดเพชรพวกนี้ได้สินะ
โอเค ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะต้องขุดต่อไปเรื่อยๆไงล่ะ
มีแค่ทางเดียวสินะเอาแหละลุยเลยนะ
เออแต่ว่าเราขุดต่อไปเรื่อยๆหาที่ขุดสำหรับขุดเพชรทำไมเราถึงได้อะไรมาเนี่ยพี่ซิกกี้ดูสิคนละอันมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้อะไรแล้วเนี่ยของแปลกๆอีกแล้วเหรอ
มันเหมือนเป็นกรงขังฮะอย่าบอกนะว่าจินสามารถขังพี่ได้อย่างนั้นหรอเออ
เฮ้ยเดี๋ยวดิเอ้ยเดี๋ยวผมมาลองกับพี่ทำไมล่ะเนี่ยไม่ใช่สิ
แล้วมันขังอะไรได้ อ๋อ
ถังอะไรเอ๊ะเอ๊ะเจ้าหมูเมื่อกี้นี่หายไปไหนอะจิน
เดี๋ยวนะ โอ้มันสามารถขังสัตว์ได้แล้วก็ปล่อยสัตว์ได้แบบนี้อ่ะ
หาจริงดิไหนลองสิเฮ้ยโอ้ my god ใช้ได้จริงด้วยแฮะ
แล้วว่าถ้าเกิดเราลองเอาไปขังพวก monster ต่างๆอย่าง creeper แล้วก็ ระหว่างที่พี่นอนหลับใช่ปะจินก็จะวางไว้อ่ะ มันจะ work ปะ
เฮ้ยมันก็น่าจะ work นะเดี๋ยวสิแล้วจะเอามาทำใส่กันเองทำไมเล่าโถ่เอ้ย
อ่าเอาไปแกล้งเอาไปแกล้งเพื่อนคุณต่อเลยดีกว่าหวังว่าจะมีของที่โหดกว่านี้นะ
ขุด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 เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ที่ขุดโหดแล้วเนี่ยมันจะมีไหมเนี่ย
และตอนนี้ก็มาเช้าวันต่อมาแล้วเราฟาร์มของมานานมากเลยนะเว้ย
ทั้งวันทั้งคืนเลยอะจินผมไม่ได้หลับไม่ได้นอน
และตอนนี้ดูของพวกเราสิของชุดเกราะเพชรเต็มตัวแล้วก็มีของฟูต่างๆมากมายลงไปถึงได้อะไรมาพี่ลองดูดูสิมันคือ Anvil Smasher คืออะไรอ่ะ
มันคือค้อนแปลกๆที่ดูเหมือนจะโหดมากๆเลยแหละจินดูสิโอ้โหอันใหญ่บักเบ้กเลย
พี่ลองดูดูสิถ้าเกิดเราทุบมันมีแบบท่าแปลกๆด้วยอ่ะ
เฮ้ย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 บึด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 โอ้ยท่าอะไรแล้วเนี่ย
แล้วมันสามารถทำอะไรได้อะถ้าเกิดเราลองตีกันมันมันแรง
โอ๊
พี่
ย ๆ ๆ
คลิกขวาคลิกขวาไม่ได้คลิกซ้ายอ่ะ อ่ามันจะระเบิดแล้วพี่
เฮ้อเป็นไงล่ะแจ๋วเลย เฮือ
ดูเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ที่ขุดเพชรแล้วมันทำอะไรได้เนี่ยโคตรกระจอกเลยอ่ะ
โอ๊ย พี่รู้แล้วมันเอาไว้ทำอะไรจิน
เอาไปทำอะไรอ่ะ
นี่ไง มันเอาไว้ออกกำลังกาย บึดจำบึด บึดจำบึดบึดจำบึด
<laughs>
แบบนี้
จริงด้วย
เฮ้ย
เอาไว้สร้างกล้าม
ไร้ประโยชน์ชะมัดเลย
<laughs> เราต้องขุดต่อเลยดีกว่าขุดต่อไปเร็ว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 
โอ๊ย ใช้เจ้าเนี่ยแหละขุด เอาเลย ลุย ๆ ๆ ๆ
อุ้ยแต่ว่าหัวใจมีสี่ดวงแล้วกินหัวใจดีกว่าปุ๊บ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 เพิ่มมาสี่ดวงแล้วเว้ย
งำ ๆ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  ว้าว เจ๋งเลย เดี๋ยวนะ พอสังเกตดูดี ๆ แล้ว ทุกครั้งที่เราตายหัวใจเราจะหายนี่นาจิน
เออจริงด้วยฉะนั้นเราห้ามตายนะพี่
เฮ้ย ไม่งั้นเราจะไม่แข็งแกร่งขึ้น เอาล่ะ ไปต่อ
อ่า โอเคโอเคคุณต่อไปเลย
ๆ ลุย ๆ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 
อุ้ยเหมือนกับว่าเมื่อกี้จินได้อะไรมาพี่โอ้
ฮะ
มันคืออะไรอ่ะ
ได้อะไรมาจิน
มันคือ portal อ่ะทำอะไรได้อ่ะลองวางดูปะ
เอ๊ะ เฮ้ย โอ้ Oh my god อะไรกันล่ะเนี่
โอ้ my god อุ้ยเราพี่ลองเข้า portal มาดูดิโอ้
ย เฮ้ย
my god นี่เรามาโผล่ที่ไหนวะเนี่ยพี่
เฮ้ย นี่มันคนละโลกกันเลยนี่นา เฮ้ย ประตูเขียว
มันคืออะไรอ่ะมันคือหมู่บ้านอย่างนั้นหรอแต่ว่ามันไม่มีพื้นอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย อย่างงี้ ไอ้ แล้ว แล้วเราจะไปบ้านหลังอื่นยังไงกันล่ะเนี่ย
มาลงมาก่อนพี่ <laughs> ลงมาก่อนจิตติด
อ้าว โอ้ มันลงทางนี้ได้อย่างงั้นเหรอ?
อุ๊ยอ่ะโอเคเปิดประตูเปิดประตูแล้วก็ตามจินมาเดี๋ยวจินจะพาพี่ไปสำรวจหมู่บ้านนี้
ได้เลย โอ้โฮ นี่มันหมู่บ้านลับแลของแท้เลยเนี่ย
โอเคมาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
เฮ้ย พี่ลืมไปเลยนะเนี่ยว่าเราโดนผูกกันอยู่อะ ถ้า หนึ่ง คนร่วงก็คือร่วงทั้งคู่
ใช่จริงด้วยผมว่านะเราจะต้องหาของในหมู่บ้านนี้มันอาจจะมีของดีๆก็ได้นะพี่เพราะว่าแบบมันดูแบบโหดมากเลยอะ
เฮ้ย พี่อยากไปสำรวจบ้านนู้นจังเลยเฮ้ย
อุ้ยว้าว้าว้า
อ้า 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 อ้า
พี่ดึงจินทำไมเนี่ย
พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่ลืม
โอเครอบนี้จริงจังนะพี่อย่าฆ่าจินล่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่จะเดินตัวติดไว้เลยอะ ไปเร็วๆ
โอเคพี่อยากไปตรงไหนนะ
อ๋อ พี่อยากไปฝั่งนู้น เพราะมันมีบ้านอยู่น่ะ ข้างหน้านั้นน่ะ
โอเคเดี๋ยวจินต่อบอกให้พี่ดูทางให้จินนะ
โอเค ไปได้เลย ไปเลย ตรงยาว ตรงยาวกระโดด
โอเคแล้วก็ตามจินมาเร็วๆด้วยเดี๋ยวจินโดนดึง
โอเค ไปเร็ว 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 เราจะต้องสามัคคีกัน เฮ้ย ชึบ ๆ ๆ ๆ
โอเคตามมาตามมาเร็วๆตามมาเร็ว
โอ๊ย โอ๊ย มันลำบากชะมัดเลย ผูกกันเนี่ย เอ๊ยชึบ
ๆโอ้บ้านหลังนี้ไม่มีของอะไรเลยอะ
ๆ เฮ้ย ล มัน มันโล่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ผมว่าบ้านที่มีของต้องเป็นบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะพี่ซึ่ง
โอเค
มันก็มีบ้านหลังใหญ่ กี่หลังอ่ะไม่กี่หลังเองนะ
มีอยู่ สี่ หลัง โอ๊ย ถ้าแยกกันได้นี่แยกกันไปคนละทางแล้วนะเนี่ย
เออจริงด้วยแต่ว่าบ้านหลังนี้อาจจะมีของก็ได้ตามมาตามมา
ไปเลย ๆ ฮึบ เฮ้ย ๆ ๆ เดี๋ยว ๆ จิน จิน รอพี่ก่อน
โอเคโอเคมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปเลย ๆ เดี๋ยวพี่ดูทางให้ ทางสะดวกไปเลย เดินเดินไปเดินไปเดิน <chuckles> เร็ว
โอ้โอ้เดินมาเร็วเดินมาเร็ว
ๆ ๆ ไปเลย ๆ ๆ
โอเคถึงแล้วขุดเข้าบ้านเลย
ลุย
เออไม่มีของอะไรเลยอ่ะ
เอาอีกแล้วอย่างงั้นเหรอเนี่ย
หรือว่าหมู่บ้านนี้มันอาจจะหลอกเราก็ได้นะ
แปลกชะมัดเลยแฮะ เอ๊
ถ้าเกิด
อ๋อยังมีบ้านหลังใหญ่ตรงนั้นอีกหลังนึง
เออจริงด้วยจริงด้วยเราไปกันเลยดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดพวกคุณคนดูที่กำลังดูคลิปนี้เนี่ยเห็นอะไรที่แบบของโหดในหมู่บ้านนี้ช่วยคอมเมนต์มาบอกจินหน่อยนะครับเพราะว่าจินยังหาอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
เอ้ยนั่นสินะจินเอ้ยเอ้ยอ่ะจะถึงแล้ว
โอเคอู้อู้อู้
โอ้โทษทีโทษทีมันอดใจไม่อยู่แหละ
ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ไม่มีของอะไรเลยนอกจากเตาเผาว่า
เฮ้ยโอ้โหอะไรกันล่ะเนี่ย
หรือว่ามันหลอกให้เรามาเสียเวลาเปล่าๆเฉยๆเหรอเนี่ย
นั่นสินะพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเนี่ย
ใช่หลอกให้เรามาจนมืดแล้วว่าพระจันทร์ตกดินแล้วด้วยอาจจะมี monster ต่างๆก็ได้นะ
เอาไงดีล่ะทีเนี้ย
แต่ว่าเรายังเหลือฝั่งหนึ่งให้สำรวจนะพี่เราลองไปดูป้าเพราะว่าใกล้สำรวจเสร็จแล้วอะ
โอเคงั้นไปอย่างรวดเร็วเลยจินไปเร็วไปเร็ว
โอเคแบบรวดเร็วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละหุยหุยหุยเลยหุย
โอเค ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ไม่มีของอะไรเลยจริงจังปะเนี่ย
เอ้ยอย่างที่คิดไว้เลย
เออมาเร็ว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 
หลังสุดท้ายอาจจะมีอะไรก็ได้นะลองดูลองดู
จริงด้วยหลังสุดท้ายอาจจะมีของโหดอะไรก็ได้
หุยเลยหุยหุยเลยหุยเป็นยังไงบ้างทันทัน
เออ ก็ยังไม่มีของอะไรเลยอ่ะนี่มันคือหมู่บ้านอะไรเนี่ย
โถ่เอ้ยอย่างที่คิดเลยแย่ชะมัด
โอเคกลับไปเกาะเราดีกว่าหมู่บ้านนี้โคตรกระจอกเลยอ่ะ
นั่นสิไม่เห็นได้ของอะไรสักอย่างเดียว
โอเคพี่นำเลยเพราะพี่เดินช้ามากนำเลยนำเลยนำเลย
เออโอ้โอ้อาอาจินอาอา
เอาอ้า โอเคตอนนี้เรากลับมาที่เกาะแล้วซึ่งข้างในหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีของอะไรโหดให้เราเลยอ่ะพี่
นั่นสินะเซ็งชะมัดเลยอะโดนหลอกนี่นะ
เอ่อแล้วอันนี้มันคืออะไรอ่ะพี่วางไว้เหรอ
หืมอะไรอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยจะบ้าเหรอจินหน้าตาประหลาดขนาดนี้พี่จะไปเอามาจากไหนล่ะอะไรกันล่ะเนี่ย
เออแล้วใครเป็นคนวางอ่ะหรือว่าเพราะว่าเราไปหมู่บ้านนั้นทำให้เราได้ของโหดมาหรอจริงจังปะเนี่ย
อ๋ออาจจะปลดล็อกของก็ได้นะถ้าอย่างนั้นน่ะ
พี่ลองใช้ดูมันคืออะไรอ่ะ
เอ๊ะอะอะไรเนี่ยมันมันดูท่าทางเหมือนปืนเลยเอ๊ะ Gravity Gun อย่างนั้นเหรอปืนปืนแรงโน้มถ่วง
ยิงลองยิงดูอ๋อ เราสามารถยิงได้
เอ๋มีลูกบอลด้วยเหรอหรือว่านี่จะเป็นลูกบอลแรงโน้มถ่วงอะนะ
เอ่อแต่ว่าเราสามารถเปิดปืนได้เป็นปืนสีแดงอ่ะพี่เห็นปะ
เฮ้ยปืนจินเป็นสีแดงแล้ว
แล้วถ้าเกิดจินลองยิงดูเอ่อยิงใครดีลองยิงดู
เอ่อ เฮ้ยอ้อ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 มันดึงพี่ลอยขึ้นฟ้าจินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้า อย่าอย่าโอ้โอ้อ๋อถ้าเกิดสีแดงคือเราจะลอยขึ้นแต่สีฟ้าคือเราจะโลติดโลกอ่ะ
เออ อ๋ออย่างนี้นี่เองมันเป็นปืนสวนแรงโน้มถ่วงแล้วก็ดึงแรงโน้มถ่วงสินะ
ใช่ใช่ใช่ พี่ยิงยิงเรายิงสีฟ้าดูโอ้โหไป
อ๋อ โอเคอย่างนี้นี่เอง
ก็
สีแดงบินสีฟ้าร่วง
ถ้าเกิด โอเคถ้าเกิดเราลองแบบทุบบล็อกไปเรื่อยแล้วสัตว์เกิดบนโลกเราลองยิงใส่สัตว์ดูป่ะ มันก็
ได้เลย
อาจจะลอยขึ้น
<chuckles> หาหนูทดลองก่อนเลยจินเร็วเข้าเร็วเข้า
โอเคขุดเลยขุดเลยขุดเลย
เฮ้ยต้องการสัตว์สักแค่ตัวเดียวออกมาเร็วออกมาเร็วออกนี่ไงล่ะกระต่ายน้อย
นี่ไง ถ้าเกิดเราลองยิงกระต่ายดูอะ
ก็
เหมือนว่าปืนจะแรงเกินนะเนี่ย
เออเฮ้ยมันมันมันก็แรงอยู่หรอกแต่ว่าเมื่อกี้นี้ศพของกระต่ายลอยขึ้นฟ้าเลยแสดงว่ามันใช้ได้นะ
จริงด้วยจริงด้วยเราลองขุดไปเรื่อยๆเลยดีกว่านี่ไง
เอออาลองวัวลองวัว
ลองลองดูลองดูลองดู ยิงวัวไป โอ้โห
โว้
ลอยไปโคตรสูงเลยฮะ
โอ้โฮสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นไปถึงดวงจันทร์แล้วมั้งน่ะ
จริงด้วยนี่คือวัวตัวแรกที่ไปเหยียบดวงจันทร์โอเคขุดต่อไปเลย
เฮ้ยไปลุยไปลุยลุยต่อลุยต่อ
ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยของเราจะฟูลแล้วนะพี่เราลองไปสำรวจเกาะตรงกลางดูกันเลยป่ะ
เฮ้ยดีเลยดีเลยน่าสนใจ
โอเคแต่พี่ต้องรีบมานะเพราะว่าทางมันไกลมากเลยอ่ะจินจะตอบเร็วมากพี่ห้ามดึง จินล่ะ
Oh my god โอเคเดี๋ยวพี่จะเดินติดจินไว้เลยโอเคไหม
โอเคโอเคดูเป็นไงจินต่อเสียหรือเปล่า
เซียนมากเลยจินเดี๋ยวพี่จะเดินติดๆเลยนะโอเคไหม
โอเคอย่าแซงล่ะเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ได้ๆๆโอเคโอ้โฮมีโซ่ล่ามติดกันนี่มันลำบากชะมัดเลยแฮะเฮ้ยเฮ้ย
ใช่จริงด้วยเราใกล้ถึงยังอ่ะพี่
เอ่อน่าจะใกล้โอ้โฮยังไม่ถึงครึ่งทางเลยอะจินเร็วเข้าเร็วเข้า
โอ้โหบล็อกหมดแล้วเติมบล็อกเติมบล็อกก่อนเติมบล็อกก่อนอุ้ยอย่าดึงอย่าดึง
นี่ๆๆพี่มีบล็อกพี่มีบล็อก
โอเคโอเคจินก็มีจินก็มีโอ้โหตอนนี้ของเต็มตัวแล้วพี่เก็บเลย
โอเคไปๆๆลุยต่อลุยต่อ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วใกล้ถึงยังเนี่ยโคตรไกลเลยอ่ะ
เฮ้ยเกินครึ่งทางแล้วจินต่อไปอย่าบ่นเร็วเข้า
โอเคตรงเกาะมีแบบ monster ปะ
หุยเล่หุย อ๋อเท่าที่มองดูตอนนี้ไม่มีตัวอะไรเลยนะ
โอ้โหพี่มองพี่เดินด้วยสิเดี๋ยวมันดึง
เฮ้ยโทษทีโทษทีเฮ้ยๆๆเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
โอเคแต่ไม่มีตัวอะไรใช่ปะจินได้ไม่โดนยิง
ไม่มีไม่มีเอ่อมองซ้ายมองขวาแล้วเนี่ยเกาะพวกนี้มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจินจินขึ้นมาเหรอ
โอ้ว้าว้าว้า โทษทีโทษทีเมื่อกี้จินเหม่อไปหน่อยตามมาตามมา
หายไปเร็วไปเร็ว
โอ้แต่ก็ต่อไกลอยู่นะเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวนะถ้าคนหนึ่งวิ่งคนหนึ่งไม่วิ่งนี่มันตามกันไม่ทันนะเนี่ยเอาล่ะจินเรามาวิ่งพร้อมกันดีกว่าสาม
พี่วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
สอง หนึ่งวิ่งเลย
วิ่ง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 
อย่า
โอเคถึงแล้วถึงแล้วหยุดด้วยหยุดด้วยหยุดด้วย
เฮ้ยโอ้โฮเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
โอเคเดินมาเดินมาเดินมาแล้วก็ต่อบล็อกเร็วตามมาตามมาตามมา
ฮึบๆๆๆไปเร็วไปเร็วไปเร็วชึบๆๆๆๆหุยเล่หุย
โห ตอนนี้เช้าวันใหม่แล้วเนี่ยผ่านมากี่วันแล้วนะเนี่ย
โอ้โฮแค่ต่อบล็อกก็ข้ามวันแล้วอะจินจะถึงแล้วอีกแค่นิดเดียวหุยเล่หุย
โอเคโอเคเราใกล้ถึงแล้วเราใกล้ถึงแล้ว
หุยเล่หุย หุยเล่หุยหุยเล่หุยถึงแล้วจิน
เรียบร้อยถึงแล้ว
Oh my god
ตรงนี้คืออะไรอะ
แหมแค่พื้นก็แปลกแล้วอะ
มีปุ่มด้วยพี่ลองแยกกันกดดูปะ
เออแยกกันกดก็ได้เอะเอะ
เออแยกไม่ได้โซ่ไม่ถึง
เฮ้ยอย่างงี้ต้องปุ่มเดียวนะเนี่ย
งั้นเราลองกดทีละอันก็ได้
โอเค
แล้วกดฝั่งนี้ด้วย
ไปเร็ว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 กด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 ฮึบ
อ่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เหมือนได้ยินเสียงนาฬิกานะ เอ๊ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
มันดูเหมือนกับว่าปุ่มนี้มันไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะงั้นเราไปเกาะดีเลยป้าเกาะฝั่งนี้อ่ะ
ได้เลย งั้นไปเกาะนี้กันก่อน อันนี้มันคืออะไรเกาะภูเขาน้ำแข็งอย่างงั้นเหรอ
ใช่โอ้โหทางไปอย่างยากเลยพี่ต้องตามจิมาเร็วๆนะ
โอโอเค เฮ้ย ๆ ๆ ๆ รอแป๊บหนึ่ง โอเคไปๆ
โอเคกระโดดพร้อมกันสามสองหนึ่ง
ๆ ๆ ๆ เฮ้ย เจ้า โอ้ my god นี่ถ้าช้าไปนิดเดียวนี่ร่วงเลยนะเนี่ย
โอ้โห ใช่โอเคจินนับนะ
เดี๋ยวนะ
สามสองหนึ่ง
เฮ้ย จะ
โอ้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  โอเครอบนี้ตั้งใจนะพี่ตั้งใจนะพี่
เข้าใจแล้ว โอเค
โอเคจินนับสามสองหนึ่งไปเลย
เฮ้ย จะ Oh my god น่ากลัวชะมัด
โอ้
โอ้ ไกลจังเลยอะเนี่ย
โอเคสามสองหนึ่งนานเกินจินนับแค่หนึ่งสองไปเลยนะ
โอเค
หนึ่งสองไป
ย่า
หนึ่งสองไป
เฮ้ย จะ
โอเคโอเคไม่ต้องบอกแล้วเราเซ็งกันละ
ใช่แล้วอ
ตามมาเลย
เอ๊ะ
ว้าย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 
เฮ้ยเฮ้ย อีกนิดเดียว
นึกว่าจะเซียนโธ่โอเครอบนี้จริงว่าเราต่อบล็อกกันไปดีกว่ากระโดดไม่น่าถึงอ่ะ
นั่นสินะ ต่อบล็อกชัวร์กว่าเยอะเลย ไปเร็ว ไปเร็ว
โอเคโอเคตึบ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  ตามมาตามมาตามมาอู้อย่าไปหน่อยอย่าไปหน่อยอู้อู้อู้พี่ต่อมาขึ้นมาได้เปล่า
ลุยๆ ๆเฮ้ยเฮ้ย ยังรอดอยู่จิน ยังรอดอยู่
ว้าโดนดึง
ได้ๆๆเออโอ้ เอ๊ย
โอเคขึ้นทางนี้ก็ได้ขึ้นทางนี้ก็ได้ซึ่งเกาะนี้มันคือเกาะอะไรอ่ะมันเป็นเกาะแบบมีรูด้วยนะเว้ยพี่ดูดิ
เหมือนมัน นั่นดิ มันแปลกชะมัดเลยแฮะ
แต่ว่าเราอาจจะต้องขึ้นไปสำรวจข้างบนเกาะก็ได้ว่ามันอาจจะมีของอะไรก็ได้นะ
โอเค ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ
โอเคมาเร็วมาเร็วพี่เร็วพี่พี่อาชาจินโดนดึง
เฮ้ย ไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนนะเนี่ย
แล้วก็ทางไม่ไปเกาะแปลกๆอะข้างบนจะมีบอสอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย งั้นต้องขึ้นไปข้างบนสุดแล้วแหละ เพื่อจะได้รู้ว่าข้างบนมีอะไรไป
เอ่อแต่จินคิดว่านะถ้าเกิดเราจะขึ้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะข้างล่างคืออะไรอะ
จิจิจิ น้ำแข็งเฉย ๆ เกือบตาย โอ้โฮร่วงลงรูมันมีรูด้วย
ตกใจหมดเลยนึกว่าหลุมแต่จินคิดว่านะเรามีปืนแรงโน้มถ่วงใช่ปะถ้าเกิดเราใช้แบบถูกวิธีอะบินขึ้นไปอะ
อ๋อ อ๋อ มัน มันจะเสี่ยงมากเลยนะจิน แต่ว่า จะลองไหมล่ะ?
เลยต้องหาแบบที่บังหัวแบบตรงเนี้ยตรงนี้มีต้นไม้บังหัวอยู่
อ๋อ แจ๋วเลย ถ้าอย่างงั้น มาเลยดีกว่าจิน มาเร็ว
โอเคโอเคต้องเล็งดีๆแล้วก็ยิงใส่พี่ยิงใส่จินพี่ยิงใส่จินได้หรือเปล่ากดตัวจีกดตัวจีกดตัวจี
เออ ฮึบ โอเค เอาใหม่ ๆ ๆๆ
โอเคแล้วก็เล็งดีๆ
มาตรงนี้แล้วกัน โอเค
แลกกันยิง
สาม สอง หนึ่ง ไปเลยจิน เฮ้ย ชึบ
ยิงใส่จินด้วยโอเคแล้วก็แล้วก็แล้วก็
เฮ้ยเฮ้ย สีฟ้าสีฟ้า สีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้ายิงฮึบ โอเค
ฮึบ โอเค แจ๋วเลย
ปืนนี้โคตรโหดอ่ะ
แต่ว่าอย่าลืมนะ เราต้องสามัคคีกัน ไม่งั้นน่ะหลุดออกนอกโลกแน่
จริงด้วยแล้ว ข้างบนนี้มันมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ ข้างบนนี้เหมือนจะสุดแล้วนะจิน
อ๋อแต่จินติดแป๊บนึงโอเคขึ้นไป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 หุยหุย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อะไรอะนั่นมันคืออะไรกันน่ะอ๋อแจ๋วเลยแจ๋วเลยไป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 
มี ของมีของ แล้วก็มีเพชรด้วยอ่ะ
เฮ้ยเพเพชรจริงหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย
ไม่เป็นไรงั้นเราลองดูของข้างในก่อนเลยดีกว่าว่ามันคืออะไรอ่ะ
เอ๊ะ
เหมือนเป็นโทรศัพท์หรอลองโทรดูปะ
เอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะ
อย่าบอกนะว่า เราสามารถคลิกขวาแล้วสลับที่กันได้อ่ะ
สลับที่โอ้ my god จริงด้วยจิน
โอ้ โคตรโหดอ่ะ
โอ๊ยแปลกชะมัดเลยมันจะมีประโยชน์ยังไงล่ะเนี่ย
นี่ไงถ้าเกิดเราคนใดคนหนึ่งตกแบบนี้ เราก็สลับปึ๊บ
แล้วก็ให้อีกคนหนึ่งตกแทนอย่างเงี้ยเหรอจิน
แล้วก็ปิดเลยแบบนี้ไง
เฮ้ยโอ้โฮโอ้โฮเอาไว้แกล้งเพื่อนนี่นะแบบเนี้ย
<laughs> โอเคโอเคโอเคแต่จินก็ยังสงสัยอยู่นะว่าเพชรนี้มันคือเพชรจริงหรือเปล่าลองขุดดูปะ
เออ
อ๋อโอ้
โอ้โฮจินไม่น่าดีเอื้อ
ดีดีดี วิจินดูแล้วมันสามารถทำอย่างนี้ได้พี่พี่ดูนะพี่ดูนะ
ทำยังไงเหรอ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า
อ้าลืมกดอ้า
<laughs> จินคิดจะแกล้งพี่โดนเองเสียงั้น <laughs>
โอเคเราไปเกาะต่อไปกันเลยดีกว่าตามมาตามมา
ลุยๆ ไปเร็วเลยไปเร็วเลย
โอเค แล้วเกาะสุดท้ายมันคือเกาะอะไรอ่ะเกาะมันดูแบบเหมือนแบบโคลอเซียมหรืออะไรสักอย่างที่โคตรใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ my god ใหญ่จริงด้วยอันนั้นเจ๋งแฮะ
โอเคเราจะต้องรีบสำรวจเกาะนี้แล้วก็ไปเกาะต่อไปเร็วๆ
แต่ว่าก่อนหน้าที่เราจะไปก่อนนั้น ใช่แล้ว ไปเร็วไปเร็วจินจินไปเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกอ้า
เฮ้ยเฮ้ยไม่นะจินเฮ้ยอ้า
ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วพี่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ห้ามร่วงอีกแล้วนะจินไปเร็วไปเร็ว
โอเคไม่ลงหรอกจินเซียนมากแล้วนี้มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่นมันลลาวาหรือเปล่าน่ะ
ซึ่งเป็นลาวาอีกทั้งก็มีให้เรากระโดดอย่างนั้นหรอ
Oh my god เมื่อกี้นี้เป็นหิมะคราวนี้ก็เป็นลาวาอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าเราไม่สามารถแยกจากกันได้ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกระโดดฝั่งเดียวกันใช่ปะ โอ้โห
นั่นสินะ Oh my god เดี๋ยวนะยากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกถ้าเกิดพี่นับ ฮึบโอเค
โอเค
สามเอ้ยต้องไปทีละคนปะโอเคเดี๋ยวเจมไปก่อนนะ
เอ๊ะไปทีละคน
ฮึบโอเคพี่มาพี่มาพี่มา
อ๋อถึง ฮึบ
โอเคโอ้โหเราห้ามพลาดเลยเนี่ย
อ้อ ใช่แล้วแหละเร็วเข้าเร็วเข้าไปต่อ
ปาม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 า
เหมือนมันเป็นบททดสอบอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ ทดสอบความสามัคคียังไงล่ะสามสองหนึ่ง โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยอ้ออ้ออ้า
โอเครอบนี้จีไปก่อนเหมือนเดิมสามสองหนึ่งปุ๊บแล้วพี่ก็ตามมา
สาม สอง ฮึจึ๊บโอ้ย
โอเคเราใกล้ถึงแล้วเราใกล้ถึงแล้วจินไปก่อนเหมือนเดิม
ไปเลย
ปุ๊บ มาเร็วมาเร็ว
ปึ๊บ
แล้วก็รอบสุดท้ายดีแน่
เฮ้ยจึ๊บโอ้แจ๋วเลย
เรียบร้อยเราผ่านแล้วแล้วมันคืออะไรอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรล่ะเนี่ย
อ่ะเรานี่เราถูก warp มาที่ไหนล่ะเนี่ยเราถูก warp มาที่เกาะสุดท้ายหรอ
เอ๊ะอะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ สังเกตดีๆแล้ว ใช่จริงด้วยจิน นี่มันโคลอสเซียมเมื่อกี้นี้นี่นา
แล้วเราจะต้องทำอะไรอะลองเข้าไปข้างในดูป่ะ
ไปเลย ไปเลย มีอยู่แค่ทางเดียวเท่านั้นที่จะรู้
โอเคโอเคเราเข้ามาข้างในกันเลยดีกว่า
ลุยลุย โอ้ my god ดูรอบๆนี่สิอ๋อ
โอ้
นี่มันใหญ่ชะมัดเลยอะ
โอ้จริงด้วยมันใหญ่มากเลยเนี่ยซึ่งมีทั้งสี่ฤดูอะทะเลทราย
ฮะ
ทั้งหิมะทั้งโลกปกติแล้วก็โลกเห็ด
เอ๊ะ นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย แบ่งเป็นสี่โซนอย่างนั้นเหรอ
เออจริงด้วยแล้วเราจะต้องทำอะไรอะซึ่งปกติอย่างนี้เขาทำอะไรกันนะ
อ๋อ โคลอสเซียมเหรอ ถ้าถามว่าโคลอสเซียมปกติเขาทำอะไร ก็เอาไว้ต่อสู้น่ะสิ
เอ่ออย่าบอกนะว่า
เอ๊ะ อ๋อเดี๋ยวนะจิน
เราจะต้องสู้กันนะ
ถือมา ถืออย่างนั้นหมายความว่าไงอะอย่านะ
นี่แน
อย่าเฮ้ยจินเฮ้ย
่ เว้ยเว้ยเว้ย
เฮ้ยจิน เฮ้ย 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 แล้วมัน